สวัสดีครับมาพบกับผมนายวรวุฒิบุญมีเช่นเคยนะครับเมื่อคลิปที่แล้วได้บอกเกี่ยวกับการขายทอดตลาดขั้นตอนการขายทอดตลาดนะครับเป็นหยังก็ต้องขายทอดตลาดครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับเพื่อท่านใดบ่ได้ติดตามนะครับ เมื่อเจ้าหนี้นะครับร้องขอต่อศาลแล้วศาลพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้ครับ บ่ว่าเป็นหนี้อิหยังก็แล้วแต่นะครับหนี้กู้ยืม หนี้เช่าซื้อรถนะครับ เจ้าหนี้เอารถไปขายแล้วมีส่วนต่างนะครับ หนี้อย่างอื่นบ่ว่าจะเป็น หนี้ที่ตกลงกันตามที่กำหนดในกฎหมายหรือที่บ่มีกฎหมายกำหนดที่เรียกว่า สัญญา บ่มีชื่อนะครับถ้าเกิดเป็นหนี้ที่มี เงินที่ต้องชำระกันนะครับ ก็ต้องมีการยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดนะครับเพราะเจ้าหนี้บังคับได้เฉพาะทรัพย์สินของจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษานะครับ ขั้นตอน ของเจ้าพนักงานบังคับคดีครับก็คือจะยึด ทรัพย์แล้วนะครับเอามาขายทอดตลาดนะครับเมื่อยึดแล้วกรรมสิทธิ์มันบ่ได้เป็นของ เจ้าหนี้ทันทีนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่ายึดทรัพย์ไปแล้วมันก็เป็นของเขาแล้วก็เลยปล่อย บ่หัวซ่าสร้างมันเถาะสร้างหัวมันเถาะหาลางเทื่อจำเลยลางคนบ่สนใจนะครับบอกว่าโอ้ยเป็นเวรเป็นกรรมอ่ะเป็นหนี้เพิ่นก็ให้เพิ่นไปซะเลยบ่ได้สนใจติดตามนะครับหาลางเทื่อหนี้ น้อยๆนะครับหนี้น้อยๆแต่ว่าทรัพย์ที่ยึดไปละจำนวนมูลค่าสูงกว่านะครับโดยความที่ จำเลยและลูกหนี้บ่ได้สนใจบ่ได้หัวซ่าครับก็เลยต้องเสียผลประโยชน์ไปนะครับ เมื่อยึดมาแล้ว เจ้าพนักงานบังคับคดีก็ต้องทำการขายทอดตลาดนะครับพอขายทอดตลาดนะครับผู้ใดก็แล้วแต่ที่ให้ราคาสูงสุดครับเจ้าพนักงานบังคับคดีก็จะเคาะไม้ขายให้นะครับอย่างคลิปที่แล้วได้เว้าสู่ฟังนะครับ แต่ กรรมสิทธิ์มันก็ยังบ่โอนนะครับกรรมสิทธิ์จะโอนก็ในตัวเมื่อ คนที่ซื้อได้ครับนำ ทรัพย์ตัวนี้ครับไป ขอโอน นะครับอยู่สำนักงานที่ดินนะครับเมื่อเจ้าพนักงานที่ดิน สลักหลังโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ซื้อแล้วนะครับถึงจะเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์โดยสมบูรณ์ครับบอกง่ายๆคือเสียค่าซื้อที่แล้วอยู่สำนักงานบังคับคดีแล้วก็ยังต้องไปเสียค่าโอนอีกนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าการบังคับคดีครับมันเป็นการบังคับขายครับ อันจำเลยหรือว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาเพิ่นบ่ได้อยากขาย เพิ่นก็ยังอยู่บ้านของเพิ่นคือเก่านะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาตามมาว่าอ้าว ถ้าเกิดจำเลยยังอยู่ครับซึ่งส่วนมากจำเลยก็ยังอยู่บ้านคือเก่าแหละครับขายไปก็ขายตัวขายบ้านข่อยก็อยู่คือเก่าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ซื้อทรัพย์นะครับเพิ่นมีชื่อเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หลังโฉนดแล้ว เพิ่นจะเข้าไปอยู่บ้านนะเอาบ้านข่อยเลยได้นี่ข่อยซื้อมาแล้ว เจ้ายังอยู่เจ้าก็ไปเถอะแม่ สร้างแล้วเจ้าซื้อก็ซื้อแล้วข่อยอยู่บ้านของข่อยข่อยอยู่มาก่อน ข่อยบ่ยอมออกเจ้าเฮ็ดจังใด มันก็เลยเกิดปัญหาว่า ต้องมีการขับไล่นะครับ ขับไล่ ผู้ซื้อเฮ็ดจังไดครับผู้ซื้อจะนำเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจับข้อหาบุกรุกได้บ่ครับ ก็ข้อยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เด้ หลังโฉนดเป็นชื่อข้อย ข้อยซื้อได้ เจ้ามาอยู่ เจ้าก็บุกรุกข้อยตั๊วนะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจที่จะว่าไปแล้วมันก็บ่ผิดซะทีเดียวนะครับ แต่กฎหมายบ้านเฮาคุ้มครองครับ คุ้มครองจำเลยลูกหนี้โดยการตีความว่าการที่จะเป็นการรบกวนการครอบครองนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ขับไล่ได้ตามกฎหมายอาญา มันต้องเป็นกรณีที่เป็นการรบกวนการครอบครองนะครับ คือบ่ได้อยู่มาก่อน แต่อันนี้จำเลยเขาเจ้าอยู่บ้านเขาเจ้ามาก่อนครับ ก็เลยบ่ได้มีการรบกวนการครอบครองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกฎหมายก็เลยมีช่องทางในการที่ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ขับไล่ลูกหนี้หรือจำเลยนะครับ ออกไปจากบ้านเจ้าของนะครับ มันก็เลยมีการขับไล่ แล้วก็รื้อถอนนะครับ พอจะนึกภาพออกบ่ครับ คือเฮาก็อยู่บ้านของเฮาอยู่ซื่อๆของเฮาแหละ แต่ว่าบังเอิญเฮาไปเป็นหนี้เขาเจ้า เฮาบ่มีเงินใช้ เพิ่นก็เลยมายึดบ้านเฮาไปใช้หนี้ ไปขายตลาด เอาเงินจากการขายไปใช้ครับ เฮาก็บ่มีหม่องอยู่ เพิ่นก็เลยต้องมาขับไล่เฮานะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ขับไล่กับรื้อถอนมันต่างกันจั่งใดนะครับ กรณีขับไล่นี่จะเป็นกรณีที่ส่วนมากก็จะบ่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ หรือถ้าเกิดมีสิ่งปลูกสร้างครับ สิ่งปลูกสร้างก็เป็นของเพิ่น ก็หมายถึงว่าผู้ซื้อเพิ่นซื้อทั้งที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ อันภาพแรกนี่ขับไล่นี่ครับ เป็นหมู่เกาะอ่างทองครับ อยู่เกาะสมุยครับ เกาะสมุยนี่เพิ่นก็จะมีหลายเกาะนะครับ อันนี้หมู่เกาะอ่างทองก็จะอยู่ในเกาะสมุยครับ อันนี้ภาพนี้ถ่ายเองครับ ไปเที่ยวกับหมู่นะครับ แล้วก็อ้ายฮักนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ ก็พี่ณะนะครับ แล้วก็หมู่นะครับ คุณบิ๊กนะครับ เอิ้นคุณสุบิ๊กนะครับ ก็ 10 กว่าปีแล้วครับ ไปเที่ยวนำกันครับ โอ้ย ตอนนั้นแดดแฮงครับ เกี่ยงกัน อ้าว นึกว่าแม่นอันหมู่ซื้อครีมกันแดดแล้ว ต่างคนต่างบ่ได้ซื้อ บ่ได้สนใจครับ ก็เลยฝากไว้ครับ อันฮอยหน้าไหม้ สันดังไหม้ครับ จนฮอดซุมื้อนี้ครับ คิดฮอดอดีตก็ โอ้ คิดฮอดเพิ่นครับ ผ่านมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ กรณีนี้นะครับ เจ้าพนักงานบังคับคดีครับ เพิ่นก็จะไปปิดประกาศขับไล่นะครับ ให้ออกไปภายในกำหนด 15 มื้อครับ หรือไปร้องขอแสดงอำนาจพิเศษต่อศาลนะครับ ภายในกำหนด 15 มื้อนะครับ ผู้ใดมีอำนาจพิเศษต่อศาลก็ไปว่ากันไป ว่าบ่แม่นบริวารจำเลยก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้กรณีขับไล่ แต่ถ้าเป็นกรณีขับไล่จากการซื้อทรัพย์นะครับ กฎหมายเพิ่นให้สิทธิพิเศษของผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อนี่สามารถที่จะไปร้องขอต่อศาล ขอให้ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีครับ เมื่อมีหมาย ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วนะครับ เจ้าหนี้เพิ่นมีสิทธิ์ที่จะขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีรายงานศาลขอออกหมายจับได้เลย โดยที่บ่ต้องปิดประกาศขับไล่นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎหมายใหม่ครับ ซึ่งออกเมื่อวันที่ 5 กันยานะครับ 2560 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็สิเป็นลักษณะของสิทธิของผู้ซื้อทรัพย์จากการขายทอดตลาดนะครับ นะ อีกกรณีหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วครับ สามสหายครับ อันบักขาวๆ นี่ก็ตอนนี้ก็ตายแล้วครับ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วครับ เพิ่นก็ไปนะครับ <laughs> บ่รู้ไปจั่งใดครับ ไปถืกรถไฟตำนะครับ <laughs> นะครับ ก็เหลืออยู่สองสหายครับ อันเต้าเจี้ยวกับซีอิ๊วนะครับ กรณีรื้อถอนนะครับ ก็เป็นกรณีที่จำเลยนะครับ หรือว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษานี่ เพิ่นก็อยู่ในสิ่งปลูกสร้างนะครับ อยู่ในที่ของผู้มีสิทธิ์นะครับ จะว่าสิทธิ์อิหยังก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าการได้มาซึ่งสิทธิ์โดยกรรมสิทธิ์ในที่ดินครับ มันมีหลายกรณีครับ อันนี้ผมเว้าย่อๆ สั้นๆ นะครับ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างครับเป็นของจำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาก็เลยต้องบังคับให้รื้อออกไปนะครับ คันบ่รื้อเพิ่นก็สิรื้อเองนะครับ เพิ่นก็จะมีกำหนดนะครับ โดยปิดประกาศขับไล่ หรือว่าปิดประกาศรื้อถอนนะครับ ลักษณะขั้นตอนก็จะคล้ายๆ กัน โดยที่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับ เพิ่นบ่มีสิทธิ์ดำเนินการได้เองโดยลำพังนะครับ ต้องดำเนินการผ่านเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีขับไล่รื้อถอนครับ ซึ่งบางกรณีก็ต่อเนื่องจากการขายทอดตลาดนะครับ บางกรณีก็บ่ได้เป็นการต่อเนื่องจากการขายทอดตลาด คือเพิ่นฟ้องขับไล่รื้อถอนเองนะครับ ซึ่งมันก็มีหลากหลายกรณีครับ ซึ่งอาจจะนำมาเว้าในที่นี้ทั้งเบิดเลยมันก็จะใช้เวลาโดนนะครับ ผมก็เลยเว้าพอสรุปให้ฟังนะครับ ปิดท้ายก็อันนี้เคยเว้าสู่ฟังแล้วเนาะ ผู้ใดไม่เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งใดก็ย่อมไม่พ้นทุกข์ไปจากทุกข์ ย่อมไม่พ้นไปจากทุกข์ได้นะครับ ก็คือว่าความเพลินนี่ก็นำมาซึ่งความทุกข์นะครับ เฮาเพลินม่วนอยู่กับสิ่งใด มันก็ทุกข์อยู่กับสิ่งนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมสิบอกเกี่ยวกับกรณีความผิดทางอาญาบ้างนะครับ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ เฮาบอกเกี่ยวกับเรื่องแพ่งมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับอาญานะครับ ความผิดทางอาญาเกิดขึ้นได้จั่งใด ขั้นตอนเป็นจั่งใดนะครับ การรื้อถอนขับไล่ในทางอาญามีบ่ มีเช่นกัน กรณีที่ดำเนินคดีอาญาแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาเป็นผู้เสียหายนะครับ มีผลกระทบแล้ว บ่รู้จะพึ่งหน่วยงานใด สิเฮ็ดจั่งใดครับ ในคลิปก่อนๆ ครับ ในคลิปก่อนผมก็ได้บอกเกี่ยวกับสำนักงานยุติธรรมนะครับ ไว้แล้วว่า เอ๊ะ สำนักงานยุติธรรมนี่เป็นจั่งใด เพิ่นจะมาซ่อยเฮาจั่งใดครับ เดี๋ยวจะไปศึกษาข้อมูลแล้วมาเว้าสู่ฟังนะครับ เพราะว่าการมาเล่าสู่ฟังนี่ผมก็ต้องมีการอ่านทบทวนข้อมูลก่อนนะครับ ถึงผมจะบ่ได้อ้างตัวบทกฎหมาย บ่ได้อ้างฎีกา แต่ว่าผมก็ศึกษามาแล้ว อ่านมาแล้วครับ ที่บ่เว้าสู่ฟังก็เนื่องจากว่าอยากจะมาเล่าสู่ฟังให้แบบฟังแล้วเข้าใจง่ายสบายๆ ครับ เพราะว่า ที่เฮาเคยฟังมาแล้วเนาะ นักกฎหมายส่วนมากเพิ่นก็จะเว้าฎีกา เว้าตัวบทนะครับ ห่าลางเทื่อเฮาก็ฟังบ่เข้าใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เป็นแค่เครื่องมือเฮ็ดให้เฮาอยู่ในสังคมได้นะครับ โดยที่บ่ผิดกฎหมายนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใด เดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ